สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้ผมมาจะพาไปรีวิวรถกระบะไฟฟ้าที่หลายคนกำลังให้ความสนใจอย่างมากในตลาดโลกตอนนี้ นั่นก็คือ สองพันยี่สิบห้า Geely Riddara RD หก EV Pickup รุ่นใหม่ล่าสุดสีขาวสุดหรูที่มาพร้อมกับดีไซน์ที่ทันสมัย สมรรถนะที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการบรรทุก รวมถึงเทคโนโลยีที่จัดเต็มจากค่าย Geely บอกเลยว่าคันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่แข่งสำคัญในตลาดรถกระบะไฟฟ้าที่น่าจับตามอง เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลย Geely Riddara RD หก EV Pickup สองพันยี่สิบห้า มากับรูปโฉมที่โดดเด่นและแตกต่างจากกระบะทั่วไป กระจังหน้าปิดทึบสไตล์รถไฟฟ้าตกแต่งด้วยเส้นสายที่ดูมินิมอลแต่แฝงความดุดัน ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ดีไซน์เพรียวบางทันสมัยมาพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ออกแบบให้รับกับแนวฝากระโปรงด้านหน้า เสริมความสปอร์ตและล้ำยุคตัวถังสีขาวทำให้ภาพรวมของรถคันนี้ดูหรูหราและสะอาดตา ด้านข้างมีเส้นสายที่คมชัดช่วยเพิ่มมิติและความแข็งแรงล้ออลลอยขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ทำให้ตัวรถยืนพื้นถนนอย่างมั่นคง ด้านท้ายกระบะก็ดูสวยไม่แพ้กันไฟท้ายเลดแบบเส้นยาวเชื่อมต่อทั้งสองฝั่ง ให้ความรู้สึกทันสมัยและแตกต่างจากกระบะรุ่นอื่น ฝากระบะท้ายออกแบบมาให้ใช้งานได้ง่าย รองรับการบรรทุกได้เต็มที่นอกจากนี้ยังมีช่องเก็บสัมภาระใต้ฝากระโปรงหน้า หรือที่เรียกว่าฟรังซึ่งเป็นจุดเด่นของกระบะไฟฟ้าที่รถใช้น้ำมันไม่มี พูดถึงสมรรถนะกันบ้าง Riddara RD หก EV ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลังแรงบิดทันใจ อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ภายในไม่กี่วินาที ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยที่เลือกโดยในรุ่นมาตรฐานให้กำลังประมาณ สองร้อยหกสิบแปด แรงม้าขับเคลื่อนล้อหลังแต่ก็มีรุ่นที่เป็น dual motor ขับเคลื่อน สี่ ล้อที่ให้กำลังมากกว่า สี่ร้อย แรงม้าทำให้ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการลุยบนเส้นทางทุรกันดาร ระยะทางวิ่งต่อการชาร์จหนึ่งครั้งถือว่าน่าสนใจมาก Geely เคลมว่าสามารถวิ่งได้ไกลกว่า หกร้อย กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี และยังรองรับระบบชาร์จเร็วที่สามารถชาร์จจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลาประมาณครึ่งชั่วโมง ถือว่าเป็นจุดแข็งที่ตอบโจทย์ผู้ใช้งานจริง ที่สำคัญคือมีโหมดขับขี่หลายแบบ ไม่ว่าจะเป็น Eco Comfort หรือ Sport ให้ผู้ขับเลือกตามการใช้งาน ระบบช่วงล่างถูกออกแบบมาให้ขับขี่ได้อย่างนุ่มนวล ไม่แข็งกระด้างแบบกระบะทั่วไปแต่ก็ยังคงความแข็งแรงพอสำหรับการบรรทุกของหนัก ตัวรถยังมาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่มากมาย เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Adaptive Cruise Control ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยเบรกฉุกเฉินรวมถึงระบบช่วยจอดอัจฉริยะที่ทำให้การใช้งานในเมืองสะดวกขึ้นมาก เข้ามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้าง ต้องบอกเลยว่า Geely Riddara RD6 EV Pickup แตกต่างจากกระบะดั้งเดิมอย่างสิ้นเชิง เพราะออกแบบในสไตล์ SUV หรูเบาะนั่งหุ้มหนังคุณภาพสูงนั่งสบายทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร พื้นที่ภายในกว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้เต็มที่และยังมีพื้นที่เก็บของซ่อนอยู่หอลายจุดเพื่อความสะดวก จุดเด่นอีกอย่างคือเทคโนโลยีภายใน ห้องโดยสารติดตั้งหน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่กว่า สิบสอง นิ้วรองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงและการเชื่อมต่อ โอ ที เอ ที่สามารถอัปเดตซอฟต์แวร์รถได้ตลอดเวลา แผงหน้าปัดเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ แสดงข้อมูลการขับขี่ครบถ้วนรวมถึงสถานะแบตเตอรี่และระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ต่างๆ ระบบเสียงภายในก็ติดตั้งมาอย่างดี ให้ความคมชัดและสร้างบรรยากาศการเดินทางได้อย่างเพลิดเพลิน อีกทั้งยังมีระบบไฟ ambient light รอบห้องโดยสารที่สามารถปรับสีได้หลากหลายตามอารมณ์ของผู้ขับ ทำให้การนั่งในรถคันนี้รู้สึกหรูหราและทันสมัย เมื่อพูดถึงราคา Geely Riddara RD6 EV Pickup สองพันยี่สิบห้า ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่าในกลุ่มกระบะไฟฟ้า โดยราคาจำหน่ายในตลาดจีนเริ่มต้นประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์ หรือราวๆ เก้าแสนห้าหมื่น บาทไทยเท่านั้น หากนำเข้ามาในตลาดอื่นอาจจะมีราคาสูงขึ้นตามภาษีนำเข้า แต่ก็ยังถือว่าถูกกว่าคู่แข่งจากฝั่งยุโรปหรืออเมริกาหลายรุ่น ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากสำหรับคนที่อยากได้กระบะไฟฟ้าที่ครบทั้งสมรรถนะ เทคโนโลยีและความหรูหรา โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบห้า Geely Riddara RD6 EV Pickup สีขาวคันนี้ถือว่าเป็นกระบะไฟฟ้าที่มีความครบเครื่องทั้งดีไซน์ที่ดูทันสมัย ภายในที่หรูหราเหมือน SUV สมรรถนะที่แรงและวิ่งได้ไกลราคาที่จับต้องได้ง่ายกว่าคู่แข่ง และยังเต็มไปด้วยฟีเจอร์อัจฉริยะ ถือเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่น่าจับตามองในปีนี้เลยครับ ใครที่กำลังมองหากระบะไฟฟ้าไว้ใช้งานคันใหม่ รุ่นนี้บอกเลยว่าไม่ควรมองข้าม